ครับ
เดินเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีนะครับ
เป็นไงพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมเป็นงาน Systema Revolution นะครับ ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงครับผม ก็จริงๆดีใจครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าในสุดพวกเรา PROXIE เองก็มีแปรงใช้เป็นของตัวเองแล้วครับ ที่ผ่านมาเราแปรงด้วยนิ้วมาตลอดเลยครับ ก็ดีใจที่ Systema วันนี้น่ารักกับพวกเรามาก ก็ให้พวกเราแบบว่ามาร่วมงานดีๆแบบนี้ด้วยครับผม
อืมเห็นว่ามีแต่งเพลงให้ Systema ด้วย
เออจริง ๆ เป็นแบบวัยรุ่นพูดไปเรื่อยครับจริง
เออ
ๆ ก็เอาใจลูกค้าครับเผื่อลูกค้ารักลูกค้าหลงจะได้จ้างพวกเรา PROXIE อีกเรื่อยๆครับ
อืมอ่ะค่ะแล้วก็คืออย่างตอนเนี้ยมันเป็นแบบว่า Gen S กำลังมาใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วแบบแต่คนแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบว่าความคิดยังไงกับ Gen S ของ Systema กับแปลงสองรุ่น
ต้องถามเด็กรุ่นใหม่แล้ว ผมอาจจะ gen senior ไปแล้วครับอาจจะ ไม่ทัน
S for senior
ไม่
เฮ้ยแล้วถ้าเรา
ไม่จริงๆ
เอสเนี่ย
senior แล้วพวกพี่คืออะไร
พี่พี่ยังเป็น sister อยู่ครับ
เออ
วายอย่างเงี้ยวายเชียร์อันนี้วายอันนี้วาย
senior sister เอ้ยคิดไวนะคิดไวนะ แล้วอีก S หนึ่งอีก S หนึ่งอะไรอีก S หนึ่ง
อะไรนะครับ
อีก S หนึ่งอ่ะ
S หนึ่งเลยครับ strong
อ๋อ
แข็งแรงไงทำให้ฟันเราแข็งแรง
มีอีก S หนึ่งมีอีก S หนึ่ง
มีเอสหนึ่ง
S หนึ่งเลยครับ
Systema
เฮ้ย อันนี้เรียกว่าของแท้ของดีของจริง
ใช่เลยครับ
อ่า
อ่ะแล้วเราขนเพลงกันมาแบบว่าทั้งเพลงกลุ่มเพลงเดี่ยวเพลงคู่เพลง
ครับ
trio เป็นไงคะขนมาอุ๊ยเมื่อกี้มีคน
อ่ะ
ให้แฟนๆเออ
spoil เพลงปะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนะคุณ spoil อ่ะ
อ่ะ เอาวี โอ ซี ก่อนไหมหรือว่า วี โอ ซี ก่อนวี
เอา
โอ
วันนี้
ทีละ
ซีปล่อยมาสักพักละ
พวกเราได้โชว์ unit ทั้งสาม unit ทั้งสามเพลงเลยครับ ก็คือมี unit วี โอ ซี ที่เป็น trio แล้วก็มีคิมกันที่เป็นดูโอแล้วก็มีกรที่เป็นโซโล่แล้วก็ได้มีผลงานทั้งนั้นเลย ก็เชื่อว่าผลงานเพลงรวมก็จะมีอีกเช่นกันครับผมทุกผลงานทุก unit แล้วก็จะมีเพลงออกมาปล่อยให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆแน่นอนครับผม
ใช่ครับแต่ว่าแต่ปีกี้พิเศษกว่าหน่อยเพราะว่าเพลงของกรเนี่ยหลายคนอาจจะเอ้ยจริงๆกรขึ้นมาร้องเพลงอะไรแป๊บเดียวมันคืออะไรครับกรอธิบายหน่อยฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ อ่ะก่อนบอกมาเลยฮะ
ครับผมก็พอดีเพลงกรยังไม่ได้ปล่อยครับ ชื่อเพลงว่าคิดถึงอีกแล้วครับ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เป็นโซโล่ของกรก็กำลังจะปล่อยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้ ก็เลยแบบว่าแอบ
อืม
spoil เล็กๆน้อยๆเป็นแบบว่าท่อนฮุกท่อนหนึ่งให้แบบคนฟังแล้วเอ้ยอยากจะรอฟังกันอีกทีตอนเพลงปล่อยจริง
มาท่อนเดียวแบบให้แฟนๆแบบเอ๊ะ
แฟนกันแล้วเอ้ยงงเพลงอะไรเนี่ย
ให้คุ้นหูกันให้คุ้นหู
ไม่คุ้นหูใช่ครับ
ค่อนข้างงงกันนิดหน่อย
ครับผม
อ่ะของกรก่อนเลย
ครับ
กรดูได้ข่าว
อ๋อกอนรูม
อ๋อ
ว่า
บัตรโซเอาวันแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจมากๆรอบล่าสุดก่อนยังโปรโมทคอนเสิร์ตอยู่เลยยังเอาเอ่อไอ้นี่มาอยู่เลยกระดาษ
กระดาษ
บาทบาทกระดาษ
ต้องขอบคุณแบบผู้ใหญ่มากๆครับที่ที่สนับสนุนแล้วก็ทำให้คอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นจริงขอบคุณเพื่อนๆ PROXIE ที่แบบช่วยกันแบบขายบัตรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ user ทุกๆคนที่แบบสนับสนุนกันดีมาก ก็ไซส์อบอุ่นนิดนึงครับ ถ้าเป็นไปได้มีรอบหน้าก็เดี๋ยวไปเจอกันคอนใหญ่ PROXIE เ
ไม่แต่ก่อนบอกว่าบัตรจะขายไม่หมด
ครับ ก่อนกลัวตอนแรกกลัว เพราะว่าเราเราแบบเราเอ่อไม่เคยมีคอนเสิร์ตที่เป็นแบบเราไม่มีเพื่อนๆ PROXIE อะไรเงี้ยครับก็เลยกลัวว่าแบบจะมีคนมา support เราแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่ user ที่ไม่ได้บัตรก็เยอะนะคะ
ก็นั่นแหละครับ จะได้แบบอยากกันแล้วก็เจอกันในคอนใหญ่ใช่ไหมคอนใหญ่
ใช่
แต่ยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเท่ากับ
ใกล้ครับกำลัง
ใช่จริงเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อใน TikTok ไป
ใช่เหรอ
ใช่ผมเปลี่ยนชื่อว่า
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้วละก็เออเป็นจะจะไม่เปลี่ยนชื่อจนกว่าจะคอนสามครับ
เออ
อันนี้มันเป็นการแอบ spoil
spoil หรือเปล่า
อุ้ยเขารู้กันหมดแล้ว
จริงเราก็ spoil ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วนะครับ
ดูออก
เราอยากให้แฟนคลับเตรียมตัวด้วยแหละ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมหรือเปล่า
หลาย ๆ อย่างครับก็อยากให้ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปสนุกกันมากที่สุดทั้งในคอน Gon's Room แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรา PROXIE ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ spoil มาตลอดแล้วก็ spoil อีกสักนิดนึงได้ไหมว่าแฟนๆจะได้เห็นอะไร เราทำอะไรแปลก
ได้เลยครับพี่
แปลกทุกวัน
ๆแปลกกว่าเดิม
แปลก
เชื่อว่าจะมีอะไรใหม่ๆให้ติดตามแน่นอนครับในคอนเสิร์ตครั้งที่สามคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สามของ PROXIE ครับผมเพราะว่าพวกเราเองก็พยายามช่วยกันคิดมากมายว่าจะทำอะไรกันดี เชื่อว่ามันจะมีอะไรพิเศษให้ทุกคนติดตามแน่นอนรวมถึงผลงานซิงเกิลใหม่เพลงใหม่อะไรอีกมากมายทุกคนได้เห็นแน่นอนครับในคอนเสิร์ตที่สามครับผม
แต่วันนี้เรา stand in this in this area with Systema ครับ
ฝืนอ่ะ
ฝืนอ่ะ
ฝืนอะ
พูดอังกฤษทำไม
ฝืนอ่ะเพื่อน
ฝืนเหรอ
ฝืน
ไม่ฝืน
คือพยายามจะใช้คำแบบ Gen S ไงแบบตัว S ขึ้นต้น
Gen
Gen S อ๋อเป็น Gen S เข้าธีมเข้าธีม
คิด character
ถูกต้องครับ
เข้าธีม
หน่อย
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตจะมีเพลงกลุ่มมาให้เราฟัง
มีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนครับ มีแน่นอนครับ
ใกล้ๆไหม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรา stand in here
ฝืนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาเข้าไป
S for
S for stand
S for stop
อ๋อ sorry
sorry S for sorry
sorry
S for sorry
คิดว่าน่าจะทันครับ คิดว่าน่าจะทัน
ขออีก S หนึ่ง spoil
ขอเลยนะครับ
S S S
S
S spoil น่าจะหลุดออกมาแล้ว
แปดแล้วครับ
แต่จริงๆนี้พวกพี่ถามแล้วเราก็ตอบนะฮะมีคอนเสิร์ตไม่มีฮะมีเพลงรวมไม่มีนะฮะตะกี้นี้
แล้วก็ วี โอ ซี ได้ข่าวว่าจะมีเพลงใหม่ด้วยกับ
อ่าที่ซีรีส์ไงซีรีส์
ใช่ครับผมก็
อ่า โปรโมทหน่อย
ขออนุญาตฝากเอิ่มซีรีส์แล้วก็เพลงใหม่นะครับผมชื่อว่า Where I Wanna Be ที่ที่มีเธอนะครับก็เป็นชื่อทั้งเป็นทั้งชื่อเพลงแล้วก็ชื่อเอ้ยชื่อซีรีส์เลยนะครับผมแล้วก็ก็จะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอ่อบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะคู่กับนางเอกนะครับของผมเนี่ยคู่กับพี่โบนะครับผมพี่โบเมลดานะครับอย่างโชกุนเนี่ยก็คู่กับเอ่อพี่มาเบลนะครับแล้วก็วิกเตอร์เนี่ยก็จะคู่กับเอ่อใบปอนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเป็นซีรีส์แบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็เอ่อมีเขาเรียกว่า conflict นิดๆหน่อยๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
เป็นไงคะได้ร่วมงานกับพี่โบไปปอแต่ละคนแบบฝีมือแบบนักแสดงขั้นเทพทุกคนเลย
ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ครับกับสำหรับพวกเรา วี โอ ซี ครับผมที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงหญิงที่เก่งมาก ๆ ทั้ง สาม ท่านนะครับผมก็บอกเลยว่าทุกๆคนเนี่ยมีความ professional มาก ๆ พวกเราเองก็ยังใหม่กับในวงการนักแสดงนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับผมก็อยากให้ติดตามบทบาทในซีรีส์จะเป็นยังไงก็รอติดตามไปเลยครับเชื่อเชื่อว่าทุกคนสนุกสนานแน่นอนครับผม
เราได้เทคนิคอะไรกลับมาบ้างคะ
เทคนิคที่ได้กลับมาคือเราอย่างคุณเล่นกับพี่มิ้นพี่มาเบลก็นั่งหัวเราะขำกัน
อันนี้คือเทคนิคหัวเราะเหรอ
เพราะว่า
ไม่ไม่ให้น่าเบื่อเลยปะ
ด้วยความที่แต่ว่าจริงๆ แล้วพอเข้าบทบาทจริงๆ พวกเราก็ไม่ได้หลุดขำอะไรกันมากมาย นอกจากพูดผิดหรือลิ้นพันอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆ พี่มาเบลเขามีความเป็น professional มากๆรวมถึงพี่พี่โบด้วยใบปอด้วย
ขอบคุณครับ
แต่ละท่านก็เก่งทั้งนั้นเลยครับผม ครับ
ใครใครเข้ากับพี่โบย
เพราะ
อองลี
ส่วนตัวผมจะเข้ากับพี่โบครับ เพราะว่าเป็นคู่เป็นคู่กันครับ ก็ ก็เมาส์มอยเยอะอยู่ครับผมพี่โบเขาก็สอนวิธีแบบว่าเอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำยังไงให้อ่าเราเข้าใจบทง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีครับผม
วิกเตอร์พูดหน่อยไหม
วิกเตอร์เป็นไงบ้าง
ของผมก็มีครับเหมือนแบบเออก็ก็จริงใบปอเคยเล่นเออเป็นนางเอก วี ให้ เอ็ม วี ของพวกเราตบปากครับผมก็แบบเนี่ยก็ได้พูดคุยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็จริงๆชั่วโมงบินของผมในการแสดงก็ไม่ได้เยอะนะครับเทียบกับใบปอโอ้โหเขาแบบเขาแบบ professional มากเลยนะผมก็เลยแบบถามเทคนิคอะไรครับระหว่างแบบถ่ายทำ ก็เรียนรู้อะไรมาเยอะครับต้องทำการบ้านให้มันแบบพัฒนาตัวเอง
อ่ะก่อนจะให้ฝากผลงานอยากให้พูดถึง feedback ของ
อ๋อครับจริง ๆ ก็ดีใจครับดีใจที่ตอนนี้แบบว่าคนฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เกิน หนึ่ง ล้านวิวแล้ว จริง ๆ ก็ขอบคุณ user ทุกคน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยที่เล่น TikTok ของเราสองคนคิมกันแบบว่า Pretty Girl Challenge ด้วยครับผมก็หวังว่าเพลงนี้จะยังคงแต่ว่าถูกอกถูกใจทุกคนแล้วทุกคนก็ยังช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราด้วยแล้วก็ปั่นให้น้องๆ วี โอ ซี ด้วยแล้วก็เตรียมฟังเพลงอีกหนึ่งเพลงที่น้องกรจะปล่อยใน ยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยครับก็ขอบคุณมากๆที่สนุกสนานแล้วก็ enjoy กับ Pretty Girl กันครับ
คราวที่แล้วกันกับคิมบอกว่าท่าเต้นไม่ยาก
ไม่ยากจริงๆ
ครั้งนี้ก็เลยไม่ยากจริงๆนะฮะ ไม่ยังว่ายากเหรอครับ
โอ้โห
พี่ไม่ค่อยสนิทกับร่างกาย
ใช่
อ่า
จริงๆพี่ไม่ค่อยสนิทกัน
จริง ๆ แบบพี่แค่ยิ้มยิ้มน่ารักน่ารักแล้วก็ใช้แผ่นเสียงติดแฮชแท็กก็ได้แล้วนะ
ใช่ครับ เพราะว่า Gen S stand for สวยครับ
นี่เป็น Pretty Girl น้องคนสวย
Pretty Girl น้องคนสวย
ครับ
ใช้อะไรเราถึงเป็นคนสวย
ใช้อะไรนะครับ
เราต้องใช้อะไรคะถึงเป็นคนสวย
แน่นอน
แน่นอนไม่ต้องใช้
Systema อยู่แล้วครับ เพราะว่าแบบว่าเวลาที่แบบเราต้องถ่าย TikTok เราจะได้ยิ้มแล้วแบบฟันสวยๆอะไรเงี้ยแบบติด
มั่นใจ
glam มั่นใจใช้ Pretty Girl แล้วก็อย่าลืมใช้ Systema ด้วยครับ
เราจะได้ smile
ถูกต้องครับ
S for smile
เพราะขนแปรงมัน soft
เออไอ้ที่สำคัญมันก็ยัง
slim ด้วย
แล้วมันก็ยังซักซ้อน
ซอกซอนด้วย แล้วเราก็จะได้ sing a song ด้วย
เออ
ครับ
แฟนแฟนมีคิดว่า
ถามแฟนซิ user มี Systema
user มี Systema หรือยังครับ
มี Systema หรือยัง
มี Systema หรือยังครับ
ครับ
จะตื่นเช้ากินข้าวล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมใช้
Systema
อ่ะขายฝากหน่อยค่ะฝากแต่ละ unit เลยแล้วก็ฝากรวมด้วยพูดถึงคอนเสิร์ตฝากแบบ spoil
ฝากทุกอย่างที่
ได้เลยครับ
อ่ะก่อนก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ ก็ฝากซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้นะครับ ชื่อเพลงว่าคิดถึงอีกแล้วครับ เพลงนี้ก็เอ่อแต่งเนื้อร้องทำนองเองครับผมก็ฝากด้วยครับ เป็นเพลงน่ารักน่ารักน่าจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆของของพวกเรา PROXIE ครับ
ครับผมสำหรับ วี โอ ซี นะครับผมเราก็ปล่อยเพลงเดบิวต์ของพวกเราครับ Trouble ครับผมก็ไปฟังได้ streaming all platform ครับ แล้วก็ เอ็ม วี ดูได้ทาง YouTube PROXIE ครับผม แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ก็คือซิงเกิลใหม่แล้วก็ซีรีส์ครับผม ชื่อ Where I Wanna Be ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ แล้วก็ฝาก unit duo ของเราสองคนด้วยนะครับผมคิมกันนะครับ ชื่อเพลงว่า Pretty Girl นะครับ
Pretty Girl
ก็เป็นแนวแบบว่า Hip Hop อาร์ แอนด์ บี นะครับผมถ้าใครชอบเพลงแบบฟังสบายๆ ชิลๆมี groove ก็ฝากเพลงพวกเราด้วย ฝากทำ challenge TikTok ให้ด้วยนะครับผมใส่ hashtag Pretty Girl underscore challenge แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ
ครับผมที่สำคัญนะครับเร็วๆนี้ครับอย่างที่พวกเราได้ spoil ไปคอนเสิร์ตครั้งที่ สามของเรา PROXIE มีแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดีๆครับผมรอวันประกาศครับผมแล้วเราเราเจอกันครับคอนสามฮะ
เพลงรวมก็มี
เพลงรวม
เพลงรวมก็มี
เพลงใหม่
ใช่
มาแน่นอนครับผม
ใช่ครับผม
แฟบเลยอ่ะ
ฝาก
แฟบเลย
ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
จริง
ฝาก
เรียบร้อยนะคะ
เชิญครับพี่เบิร์ดครับ
โอเค
เชิญครับ